เป็นใจนั่งหลับตาเจริญสม,มาธิภาวนากันนะจ๊ะหลับตาเบาเบาพอสบายสบายหลับตาเบาเบาพอสบายสบา ผ่อนคลายทุกส่วนของร่างกายของเรานะจ๊ะทั้งเนื้อทั้งตัวรู้สึกว่าสบายต้องสบายต้องผ่อนคลายแลคกับปรับท่าน,นั่งของเรานะให้ถูกส่วนจะได้ไม่ปวดไม่เมื่อยนะจ๊ะ เลือดลมในตัวเดินได้สะดวกแล้วก็ผ่อนคลายปิดเปลือกตาแค่เบาเบาไม่ถึงกับปิดสนิทนะจ๊ะเหมือนหลัเปลือกเปลือกตานิดนิดและหลังจากนั้นก็ไม่ต้องไปสนใจเรื่องการปิดเปลือกตาเลยนะจ๊ะ แล้วก็ทิ้งทุกอย่างปล่อยวางทุกสิ่งคือให้ปลดให้ปล่อยให้วางให้คลายความผูกพันกับคนสัตว์สิ่งของธุรกิจการงานบ้านช่องการศึกษาเรียนเครื่องครอบครัวหรือเรื่องอะไรที่นอกเหนือจากนี้นะจ๊ะ ต้องปลดต้องปล่อยต้องวางจริงๆเนี่ยในช่วงที่เรากำลังหลับตาเจริญสมมธิภาวนาซึ่งเป็นช่วงที่สำคัญดีสุดสำหรับชีวิตที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วก็รวมใจกลับเข้าไปสู่ภายในให้ใจหยุดนิ่งๆน,นุ่มๆ เบาเบาสบายสมายหยุดนิ่งที่โซนกลางกายฐานที่เจ็ดซึ่งอยู่ในกลางท้องของเราในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมาสองนิ้วมือนะจ๊ะประมาณว่าบริเวณแถวกลางท้อง ให้ใจกลับเข้าไปสู่ภายในอย่างสบายๆต้องสบายนะจ๊ะฝึกให้คุ้นเลยต้องพ่อนคลายให้ใจใสๆใ,สใจเย็นๆ แล้วก็นึกถึงบุญที่เรานึกเมื่อใดแล้วก็ปลื้มทุกครั้งเลยนึกครั้งใดปลื้มทุกทีนึกถึงบุญที่ทำให้ปลื้มนี้ก่อนเนะยจะจะได้ไปดึงดูดบุญต่างๆท,ท,ที่เราได้เคยทำผ่านา่าแต่ว่า เราลืมไปแล้วแล้วบางทีนึกได้แต่เรือนลางแล้วเกินบุญที่เรานึกคแล้วปลื้มนี่แหละจะไปดึงดูดบุญเหล่านั้นเนี่ยไม่มีหกไม่มีหล่นเลยเนะี่ยจะดึงดูดเข้าหากันแล้วก็มาลวมเป็นดวงบุญใสๆ ติ่จะในโซนกลางกายตาที่เจ็ดเป็นดวงบนใสใสยอย่างน้อยก็ใสเหมือนน้ำใสใสเหมือนน้ำแข็งใสใสบ้างหรือเหมือนกระจกใสใสหรือเหมือนกับเพชร ที่จะไรแล้วนไม่มีตำหนิเลยจะใสบริสุทธิ์กลมกรอบตัวเหมือนดวงแก้วอย่างนั้นแหละเป็นดวงใสๆแล้วก็จะสว่างเหมือนดวงอาทิตย์ ยามที่ยางวันหรือ,อยิงอ่งกว่าน,นี้นะจ๊ะถ้าใจเราละเอียดมากก็หยุดนิ่งในแน่นอย่างนุ่มนวลจะสว่างมากแต่ว่าไม่แสบตาไม่จ้าตานะจะใสๆเย็นๆ อย่างที่ไม่มีอะไรมาเปรียบเทียบได้นั่นก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะจ๊ะที่จะทำให้ใจของเราเนี่ยหยุดนิ่งได้อย่างนุ่มนวลจะนิ่งนุ่มอย่างเบาเบา,เบาสบายสบา ฝึกตรงนี้ให้คุ้นเคยทีเดียวทำซ้ำๆำทุกวันวันละสองเวลาน่ะแหละหลับตาลืมตานั่งนอนยืนเดินต้องฝึกกั็ไมเรื่อยๆให้เกิดความคุ้นเคยแล้วก็ชินไปในที่สุดเพราะนี่เป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดสำหรับ การเกิดมาเป็นมนุษย์ในแต่ละภพแต่ละชาติโดยเฉพาะชาตินี้นะสำคัญทีเดียวจะทำให้เราสมหวังในชีวิตคือการเข้าถึงความสุขที่แท้จริงได้เข้าถึงความบริสุทธิ์ภายในเราก็จะได้ศึกษา เรื่องลาความเป็นจริงของชีวิตที่มันเกี่ยวข้องกับเราเลยเนะี่ยเราฝึกให้หยุดให้นิ่งๆนุ่นมๆเบาๆสบายๆส,ส่วนใครที่คุ้นเคยกการนึกถึงองค์พระนึกภาพอย่างนั้นไปก่อนก็ได้นะจ๊ะที่เราคุ้นเคยเนะี่ย วัตถุประสงค์ก็ต้องการให้ใจเนี่ยมาหยุดนิ่งนุ่มเบาๆสบาย,บายที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดบางท่านจะประคองใจในบริกรรมภาวนาสัมมาอรหังไปด้วยก็ได้หรือจะวางใจนิ่งเฉยๆก็ได้นจะจ๊ะ แต่ตั้งใจนิ่งๆนุ่มๆต้งเบาเบาต้องสบายสบายต้องพอลล่อนคลายต้องใจใสๆใจเย็นๆนะเจ้าต้องใจใสใส ใจเย็นเย็นถ้าเราทำตามสูตรสําเร็จอย่างนี้ได้ไม่ช้าเนี่ยใจก็จะหยุดนิ่งนุ่มไปเองคืออยู่ๆเนี่ยใจมันก็จะหลุดออกจากกายยากเคลื่อนเข้าไปสู่สภาวะที่ละเอียดจะเคลื่อนเข้าไปเองเลย มือนอยู่แล้วก็หลุดเข้าไปข้างในบางคนก็ค่อยๆเข้าไปบางคนก็เข้าไปอย่างรวดเร็วก็มีเหมือนหลุดจากหยาไปสู่ที่โล่งกวางาาา้างไกลกลางอวกาศก็เราทาใจนิ่งๆเฉยๆนะสบาย ไม่ต้องลุ้นเลยไม่ต้องเล่งไม่ต้องไปเพ่งไม่ต้องจ้องไม่ต้องไปเล็งไปกดลูกในตาอะไรงั้นไม่ต้องเลยนะ่แค่นิ่งๆนงมๆม,มันก็จะเคลื่อนกันไปแล้วก็จะหลุดจากกายหยาบูซ่สภาละเอียดละเอียดที่ฟ้องเบา เหมือนปุยนุ่นที่ลอยในอากาศมันจะหลุดเข้าไปเลยบางคนก็หล่นก็ะวข้างหน่อยเหมือนตกจากที่สูงก็ไม่ต้องตกใจหรือกลัวนะนรุปนะต้องเฉยเฉยใจกระทุกสิ่งนิ่งอย่างเดียว เดี๋ยวความเบาสบายามาหาเราเองการเคลื่อนกับไปสู่ภายในก็จะเคลื่อนกับาไปเองการเห็นแสงสว่างภายในก็จะเห็นเองการก็ถึงดวงธรรมภายในก็เข้าถึงได้เองเพราะสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะมาเองแค่เรานิ่งเฉย ใจก็าจะเคลื่อนไปเองแล้วก็เห็นสิ่งนั้นมาเองนี่เป็นเรื่องอัศจรรย์ดีเดียวถ้าเราทำเป็นนะจ๊ะฝึกให้เป็นแล้วก็ทางฝึกให้คุ้นให้ชำนอนในหยุดแรกๆนี่แหละหยุดแรกในซ้ำกันไม่ช้าหรอกนะจ๊ะถ้าเราฝึกทำซ้ำ ซ้ำซ้ำไปเรื่อยๆนิ่งเฉยๆย่างส,สบายสบายแสงสว่างก็มาสว่างที่แตกต่างจากความสว่างภายนอกเป็นแสงสว่างส่องทางชีวิตให้เราได้เห็นชีวิต ภายในซึ่งเป็นชีวิตที่แท้จริงใจก็จะเคลื่อนกับไปเรื่อยแสงสว่างภายในจะทำให้เราเห็นภาพภายในว่าใจตกศูนย์นี่ลยจ๊ะเวลาตกศูนย์นี่อย่าไปกลัวนะจ๊ะ อย่าไปตื่นเต้นแต่ถ้าอดตื่นเต้นไม่ได้กระช่างมันใช้สองคำนะช่างมันแล้วก็มาเริ่มต้นใหม่พอเราเจอประสบการณ์ภายในแบบนี้บ่อยๆอีกหน่อยก็คุ้นเคยแล้วก็ชินแล้วแต่หลังเราจะชอบ สิ่งเหล่านีนะ้แต่ให้มันเป็นไปตามธรรมชาติปกติของใจที่หยุดนิ่งเราอย่าฟังผ่านในโะลกนั้นนี้มันเป็น,เ,ปนเรื่องประสบการณ์ภายในที่สำคัญนะมันสำคัญทุกประโยคนั่นแหละเพราะฉะนั้นเราก็นิ่งเราจะหนีการตกศูนย์เนี่ย ไม่พ้นเลยบางคนก็ไปอย่างซับซอ้อนนุมน่มๆบางคนก็พลวดพลาดเข้าไปเลยแล้วแต่จุดเริ่มตน้นของการวางใจเนี่ยถ้าค่อยๆหยุดค่อยๆนิ่งๆนุ่นมๆม,มันก็จะเคลื่อนกัไปอย่างซับซอ้อนนุมน่มๆ กลื่นเข้าไปแล้วมันก็ลองกลวงเวลาใจหล่นเข้าไปเนี่ยมันมีความสุขมีปีติสุขหล่อเลี้ยงใจและดวงธรรมภายในก็ลอยขึ้นมาเป็นดวงใส กลมหรอบตัวกลมเหมือนกันนะแต่อารมณ์ไม่เหมือนกันอารมณ์จะปละน,นีตละเอียดอ่อนแล้วก็เข้าถึงความสุขที่เราจินตนาการไม่ออกนอกจากเข้าถึงจริงๆหยุดสบการณภัยในจริงๆที่เกิดจากใจหยุด นิ่งนุ่มเบาสบยสายนะดวงใสๆก็จะลอยขึ้นมาใจก็จะตั้งมัน่นคืนนิ่งแั่นอย่างนุ่มนวลไม่กคยยืนความคิดอื่นที่เราไม่ต้องการแทรกไม่ได้ ไม่มีความคิดอะไรเลยเป็นจุดที่ปลอดความคิดมีแต่สุขเล้นล้นบริสุทธิ์ล้นล้นแล้วก็ความชัดความใสความสว่างความพึงพอใจอย่างนุ่มๆใจก็จะตั้งมันนิ่ง นิ่งเนออรมณ์สุขกเฉยเฉยเฉยแบบมีชีวิตชีวานซึ่งเราจะจินตนาการไม่ออกถ้าใจยังไม่หยุดนิ่งแน่นไปถึงตอนนั้นแล้วก็จะเข้าใจละใจจะนิ่งนุง่มใส และหลังจากนั้นเราก็จะเห็นไปตามความเป็นจริงของสิ่งที่มีอยู่จริงตั้งเดิมมานานแล้วนะ่ะแล้วก็จะไปเห็นเองจะเข้าถึงเองชีวิตของเราก็จะมีคุณค่าสูงส่งจะมีความเพิดมิติภาคภูมิใจว่าคนอย่างเรายัางทำกับเขาได้ มีความเป็นใหญ่อยู่ในตัวเองเนะี่ยแม้อยู่ตามลำบังไม่มีความคิดัันไดยกว่าใครหรือเด่นกว่าใครคือมันจะอิ่มสุขบริสุทธิ์ย่อยในใสๆอยู่ตามลำพังได้ในทุกคนทุกแห่ง ใจอย่าใสใสเกลียเกลียงเนี่ยเราฝึกตรงเนี้ยให้คล่องให้ยำนอนทีเดียวค่อยๆทำไปใจเย็นเย็นต้องใจเย็นเย็นเนี่ยทำไปตามขั้นตอนอย่างนี้นะจจะเดี๋ยวการเห็นดวงเห็นกายเห็นองค์พระอะไรต่างก็เป็นไปเองงง เพื่อนวางใจให้มันเป็นตรงนี้เอาให้ได้เพราะใจเราหยุดนิ่งได้แล้ว,ลวเราก็เราจะสร้างมหาทานบารมีก็เป็นมหากุศลจะรักษาศีลก็เป็นมหากุศลจะจเจริญภาวนาก็เป็นมหากุศลเป็นมหากตะกุศลคือกุศลใหญ่ คำว่าคุศลใหญ่นหละไปถึงตรงนั้นเนะ่เราจะเข้าใจเองเราได้ยินมาบ่อยจะจินตน,นาการไม่ออกนึกตามก็ไม่ได้แต่ไปถึงตรงนั้นแหลจะเข้าใจเพราะใจมันเบิกบอนการ่าจจเบิกบอนก็จินตน,นาการไม่ออกจนกว่าใจหยุดนิ่งได้ จุดแรกได้ก็เริ่มรู้จักคำนี้แล้วแหละเบิกมอนมีชีวิตชีวาอยู่ภายในมันมากกว่าคำว่าปลืม้มมาถึงจุดตรงนี้ภาษาในโลกโมนุษย์ไม่อาจจะเอามาใช้กับคำตรงนี้ได้ต้องมีประสบการณ์ภายใน ที่เกิดจากใจหยุดนิ่งในลูกลองฝึกตรงนี้เลยจะค่อยๆวางเมาๆจนใครที่ทำเป็นแล้วในระดับหนึ่งก็ทำซ้ำๆๆที่เดิมที่เราชอบเช่นชอบนึกถึงดวงนึกถึงดวงชอบถึงช่วงที่เข้าถึงกาย การนึกถึงกายไปในชาบช่วงที่เห็นองค์พระใสๆใสล้วก็นิ่งไปตรงนั้นแหละนิ่งกลางองค์พระไปนิ่งนุ่มไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราก็จะเห็นองค์พระในองค์พระพุทธนก็มันในกลางกายเนี่ยเยอะแยะเลย นี่เราฝึกตรงนี้นะจ๊ะฝึกตรงเนี้เอาให้ได้เลยเอาให้ใสใส